สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ วันนี้บุหงาจะพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาดูแบบบ้านทรงโมเดิร์นเก๋ๆมีชั้นลอยด้วยนะคะทุกคน ก่อนจะไปชมก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปของบุหงาพาเพลินนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ทุกคนชมนะคะ บุหงาต้องขอบคุณคุณแพทเจ้าของบ้านด้วยที่ให้บุหงาได้มารีวิวในครั้งนี้ค่ะทุกคน เริ่มกันเลยนะคะ งบประมาณหลังนี้เป็นงานเหมานะคะ หากเบ็ดเสร็จ อยู่ในงบ 500,000 บาทนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ งานก็คืบหน้าไปมากแล้วพอสมควรนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงบุหงาจะขออนุญาตคุณแพทมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ทั้งหลังถ้าเบ็ดเสร็จนะคะ 500,000 บาทนะคะ ทุกคนเป็นงานเหมานั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ในส่วนของ ขนาดนะคะ เนื่องจากแต่ละส่วนไม่เท่ากัน นะคะ คือจากด้านหลังมาสู่ด้านหน้าเนี่ย 11 เมตรครึ่ง 11.5 นะคะ แต่ละล็อกไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็แต่ละล็อกเนี่ย 3 เมตรคูณ 3 เมตร ก็คือ 9 ตารางเมตร แต่ในส่วนของฝั่งระเบียงนะคะ ด้านนี้จะเป็น 2.5 นะคะ หลังคานะคะ จะเป็นทั้งหมด 6 สเต็ป เดี๋ยวบุงานับให้ชมเลยนะคะ 1 2 นะคะ 3 4 5 6 นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน โล่งกว้างนะคะ ดีไซน์เก๋ไก๋เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมฝั่งด้านหน้าและก็ด้านขวาของบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้บุหงาก็มาอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วนะคะ ทุกคนถักมองจากด้านหน้าจะเป็นนะคะ ล็อกละ 3 เมตร มีอยู่ด้วยกัน 3 ล็อกแบบนี้นะคะ หน้ากว้างจาก 9 นะคะ แต่ว่าจะแบ่งสเต็ปไปด้านนู้นนะคะ ถ้าหากไม่ชัดขออภัยทุกคนนะคะ แสงจ้ามากๆเลยเนาะนะคะ โอเคค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันช้าๆนะคะ เพราะว่ามีหลายสเต็ปนิดนึงนะคะ ความสูงของเสาจากด้านหน้านะคะ2เมตร80นะคะ ทุกคน แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะที่ต่อขึ้นมาที่บุหงาชี้อยู่นะคะ สูงเมตร80นะคะ จากในส่วนของสเต็ปแรกเนี้ยสูงเมตร80แล้วก็จะสูงขึ้นไปนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะจะ จากพื้นนะคะ โทษค่ะ จากสเต็ปฝั่งนี้เนี่ยสูงประมาณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ลดหลั่นกันมานะคะ ประมาณ2เมตร7นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ มีในส่วนของบันไดขึ้นไปชั้นลอยด้วยนะคะณตอนนี้ที่มีทำแล้วนะคะ ก็จะมี ในส่วนของตามที่เห็นนะคะ แล้วก็มี1ห้องนอนด้านล่างนะคะ แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวพาไปชมนะคะ แต่ละจุดกันเลยนะคะ เดี๋ยวมองจากฝั่งขวาบ้างนะคะ ค่ะทุกคนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านขวาของบ้านนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของระเบียงจะยื่นมา2เมตร50นะคะ แล้วฝั่งนี้จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ3ล็อกนะคะ1 2 3ฝั่งด้านนี้จะเป็น9นะคะ บวก 2.5 เป็น 11.5 นะคะ ในส่วนของด้านยาว ก็จะมีในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ เพื่อขึ้นไปรีแลกซ์บนชั้นลอยนะคะ แต่บุหงาขออนุญาตไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนเนื่องจากยังไม่เสร็จนะคะ ก็ดูในส่วนของด้านล่างเนาะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูจากด้านหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปชมด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูในส่วนของทางขึ้นก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นบันไดนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ในส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะกว้าง1เมตรนะคะ1เมตรนะคะ จะเป็นบันไดราวจับเหล็กลักษณะนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะสูง90นะคะ จากด้านนี้นะคะชน แต่ถ้ารวมในส่วนของจากฝั่งนี้นะคะ ก็จะสูงนะคะ สูงค่อนข้างสูงเลย70นะคะ ประมาณร่วมๆ2เมตรนะคะ ถึงบันไดราวจับตรงนี้เนาะ ก็มีบันไดทางขึ้นไปสู่ในส่วนของ ที่ตากอากาศนะคะ แบบนี้เนาะ ในส่วนของเสานะคะ จะเป็นเสาสำเร็จแล้วก็ต่อเหล็กเพิ่มด้วยนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ จะเป็นหน้า5ในส่วนของตัวบ้านนะคะ แล้วก็จะมีต่อมาในส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเสาหน้า4ผสมอยู่ด้วยนะคะ ความสูงตรงนี้นะคะ นี่ด้านหลังสุดนะคะ ก็ประมาณ2เมตร80นะคะ นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราดูจากด้านหลังบ้าง เดี๋ยวบุหงาจะพาเข้าชมในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะคะ ทุกคน โครงสร้างทั่วไปก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเข้าชมอีกครั้งหนึ่งในภายใน เดี๋ยวดูจากด้านหลังก่อนนะคะ นี่นะคะ ฝั่งด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นบรรยากาศแบบโล่งๆนะคะ ยังอยู่ระหว่างทำอยู่นะคะ หากเบ็ดเสร็จนะคะ 500,000 บาทเนาะ เดี๋ยวบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกคนชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านห้องน้ำและมีในส่วนของทางเข้านะคะ ตรงนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ คือ 1 2 ล็อกละ 4.5 นะคะ ก็คือ 9 เมตรนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูจากฝั่งนี้บ้าง แล้วก็เข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้บุหงาอยู่ฝั่งด้านขวาของบ้านนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านห้องน้ำนะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นในส่วนของกระจกนะคะ เปิดไม่ได้นะคะ ขนาดของกระจกก็ 40 คูณความสูงนะคะ 2 เมตรนะคะ เป็นกระจกแบบเปิดไม่ได้นะคะ จะมีแบบนี้เนาะ แล้วฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ กระจกบานนี้จะมีขนาด 1.20 เมตรคูณความสูง 1 เมตรนะคะ ลักษณะนี้เนาะ ก็จะมีบุเชอร่าอะไรเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้เนาะ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ ทุกคน ก็จะมีในส่วนของห้องนอนนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะมีในส่วนของกระจกที่เปิดไม่ได้นะคะ มีโชว์อยู่2บานนะคะ 2 ช่อง ช่องละ 40 คูณความสูง 2 เมตร จะเท่ากันกับด้านนู้นนะคะ ทุกคนคือเท่ากันเลยนะคะ กว้างๆโล่งๆนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของระเบียงจะมีในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ 3 ขั้นนะคะ ขึ้นไปหาระเบียง เดี๋ยวถ้าเสร็จจะมาอัปเดตนะคะ ทุกคน แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะทุกคนบุหงาขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ก็มีเตรียมเดินระบบไฟแล้วนะคะ คือเดินท่อแบบนี้ โครงสร้างจะเป็นเหล็กนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ที่ทุกคนเห็นจากภายนอกนะคะ ก็จะมีต่อดั้งสูงนะคะ สูงมากเลย แบบนี้นะคะ ก็จะมีเสานะคะ บวกกับต่อเหล็กขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะนี้เนาะ โล่งๆนะคะ โล่งๆเลย แบบนี้นะคะ ด้านนี้นะคะจะ 4.5 เนื่องจากว่ามีการแบ่งครึ่งฝั่งนี้ด้วยนะคะ ไปทำห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของ บันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะเป็น2 step นะคะ ขออนุญาตไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน จะแบ่ง layer แบบนี้นะคะ จะแบ่งเป็น3สีลักษณะนี้เนาะ พักที่1จะเป็น3ขั้น แล้วก็ขึ้นสูงไปด้านบนนู่นนะคะ ลายเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ ขึ้นไปด้านบนเนาะ ขออนุญาตไม่ขึ้นด้านบนนะคะ ทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้เสร็จเนาะ แล้วก็ อาจจะยังไม่สะดวกนะคะ บุหงาเป็นผู้หญิงด้วยเนาะ โอเคจ้า มาฝั่งนี้ค่ะ หมุนหมุนหมุนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของห้องนะคะ ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำกันนะคะ แบบนี้เลยเนาะ มีติดตั้งเบรกเกอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ทางเข้านะคะ สู่ห้องน้ำและก็ห้องนอนนะคะ อาจจะมืดเพราะว่าไฟยังไม่เข้านะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพอเข้ามาจะเป็นห้องแบบโล่งๆนะคะ ทุกคนจะใช้ในส่วนของการทำห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน1ห้องนอน ในส่วนของกระเบื้องนะคะจะเป็น กระเบื้องนะคะ แบบนี้เนาะ ขนาดของกระเบื้อง60นะคะคูณ60นะคะทุกคน เข้ามาจะเป็น2สเต็ปนะคะถ้าตรงไปจะเป็นในส่วนของห้องน้ำเนาะจะมีฝั่งนี้จะเป็นอาจจะเป็นในส่วนของซักล้างนะคะอันนี้กว้าง 1.5 นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำจะเป็น 3.5 คูณ 1.5 ในหน้ากว้างนะคะ นี่นะคะทุกคน ฝั่งนี้ 1.5 ยาวไปนะคะ3อาจจะมืดนะคะยังไม่ได้มีระบบไฟเดี๋ยวผมให้ดูนะคะพอประมาณเนาะ ตรงนี้จะมีปูกระเบื้องเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้มีติดประตูนะคะแต่มีซื้อประตูมาแล้วเนาะ ห้องน้ำนะคะก็จะแบ่งในส่วนของเปียกกับแห้งนะคะก็มีติดบล็อกกระจกแก้วนะคะ1 2 3นะคะช่องละ2นะคะเป็น6เนาะด้านนี้ด้านนั้นจะเป็นกระจกนะคะ กระจกระบายอากาศเนาะ กระเบื้องลายสวยมากนะคะทุกคนก็ให้ดูคร่าวๆก็จะมีฉากกั้นในส่วนของเปียกกับแห้งแบบนี้นะคะ ห้องน้ำขนาด3เมตรคูณ 1.5 นะคะ สูงมากเลยนะคะก็รวมๆนะคะ2เมตร20นะคะในส่วนสุดตรงนี้แล้วก็มีสูงไปอีกนะคะบ้านหลังนี้สูงมากนะคะ โครงสร้างก็จะเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูในส่วนของห้องนอนกันเลยค่ะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางออกนะคะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องนอนก็จะเป็นขนาดนะคะ3เมตรนะคะ มาด้านนี้เนาะเพราะว่าจะมีในส่วนของฝั่งนี้ที่ยื่นออกมาด้วยนะคะก็ตรงนี้ 1.5 บวก 3 เมตรเป็น 4.5 คูณ 3 เมตรนะคะในส่วนของห้องนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มีทำประตูนะคะก็เดินทะลุหาห้องนอนได้เลยเนาะ นี่นะคะกระจกก็ขนาดตามที่บุหงาบอกนะคะ40คูณความสูง2เมตร มีอยู่3ช่องแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างบานเลื่อนจะเป็นเมตร20คูณสูง1เมตรนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ ด้านหน้านั้นจะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ ในส่วนของบ้านโมเดิร์น6 step นะคะ ชอบไหมเอ่ยนะคะ ตรงนี้จะยังไม่เบ็ดเสร็จนะคะ หากเบ็ดเสร็จนะคะ ราคาอยู่ที่ 500,000 บาทเนาะเดี๋ยวบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกคนชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้บุหงาก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับทุกๆการติดตามเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ